Are you human? Or are you Soul Reaper? Well, it doesn't matter what you are. Los Noches is my domain, and I have no need for waste. Prepare yourself.
Hello ครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ ก็หลังจากที่มีหลายๆคนบอกมาว่าเสียงผมมันเหมือนคนง่วงนอนนะครับมันเหมือนตรงไหนครับไหนลองบอกมาดิ ผมว่าผมก็พูดปกติแล้วนะแต่ก็ช่างมันเถอะครับทุกคน <laughs> วันนี้เนี่ยมันมีเกม Bleach เกมใหม่มานะครับ มันไม่ใหม่หรอก เอ้ยจะว่ามันใหม่มันก็ใหม่นั่นแหละเออ แต่ว่ามันเคยเปิด test ไปประมาณ 5 วันที่แล้วมั้งครับ ใช่ มันเคยเปิด test อยู่นะ ตอนนั้นน่ะมันเปิดฟรีนะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันเสีย Robux แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นในช่วง street test นะ แล้วก็เกมนี้เนี่ยอันที่ผมไปดูมาแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าเกมมันค่อนข้างคล้ายๆกับเกมบอสเลยนะ ไอเกมนั้นเนี่ยผมไม่เคยทำคลิปนะ เพราะว่าไอตอนที่ช่วงเกมมันเปิดตอนนั้นน่ะ ผมยังไม่เริ่มทำ YouTube เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ไอเกมนี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนเกมบอสเลยนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว้า มาแล้ว แล้วแม่งไม่ใช่เซิร์ฟเอเชียด้วยนะครับ เอ้าเซิร์ฟเอเชียนี่หว่า สงสัยเน็ตผมกากแน่เลยทุกคน มันมีให้กดอะไรเนี่ย character new game ต้อง new game ก่อนแน่เลย นี่นะเอ้ามันมีให้เลือกด้วยเหรอ มีให้เลือก Soul Reaper หรือว่า Hollow เป็นอะไรดีวะ ผมลองเป็น Hollow เอ้ยพูดผิด ผมลองเป็น Soul Reaper บ้างดีกว่า ปกติผมเล่นทุกเกมเนี่ย ผมเป็น Hollow หมดเลยนะครับเอ้ย เราเริ่มมาผมอยู่ที่นี่เลยเหรอ เฮ้ย เกมแม่ง ผมปรับกราฟิกเพิ่มก่อนนะครับ ไม่ไหว กราฟิกหนึ่งแม่งมองไม่เห็นอะไรเลยนะ โอ้โหแล้วพอกูปรับกราฟิกสองรู้สึกถึงความ lag ขึ้นมานิดหน่อยเลยนะทุกคน อ๋อ มันกด control เพื่อเป็นการอันนี้ได้นี่หว่า เหมือน Shift Lock อะ แต่ Shift Lock ตอนนี้มันกด control นะครับ กดเลขหนึ่งเอาดาบออกมาสุดยอด ไหนลอง combat เกมหน่อยดิ ต้องลองหน่อยเอาลองของเกมหน่อยไอ้ยกูฟันไม่โดนได้ไงวะ โอ้เอ้ยเมื่อกี้มันโดนฟันได้ไง ผมไม่ได้ฟันเลยนะ เออเกม เออเออเออเซิร์ฟมันโคตร lag อะ อู้ อู้อุ้ยอุ้ยเอ้ย เอ้ย เนี่ยเห็นไหมมันให้ความรู้สึกเหมือนบอสเลยนะครับ อ๋อที่ผมเห็นมันโดนฟันแล้ว ผมไม่ได้ฟันนี่คือแอนิเมชันผมไม่โหลดเนี่ยหว่า ก็กดฟันไปแล้วแต่แอนิเมชันไม่โหลด ไอ้นี่มันเลยโดนฟันก่อนที่แอนิเมชันผมจะออก โอ้โห สุดยอดเกมแม่ง lag จัดๆเลยอะเอ้ย อ๋อดาบมันฟันโดนกันแล้วดาบมัน clash กันเหมือนวันพีซ Golden Age เลย เว้ย แล้วมึงฟันโดนกันได้ไงวะน่ามึงมีพลังจิตเหรอแค่มองหน้ากันก็โดนปาดอะไรเงี้ยเหรอ อะไรวะ เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมด่ามันแคสกันได้ด้วยนะครับเฮ้ยแล้วกูโดนฟันได้ไงวะเนี่ย <laughs> มันโดนแล้วกดบล็อกแล้วมันโดนฟันนะโอ้เกมแม่งแหลกชิบหายเลย ก็ผมไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้วนะเราถึงจะเลเวล1ก็ตามแล้ว เป็นอะไรเนี่ยเมื่อกี้หน้าจอยังไม่แดงเลยอยู่ดีก็แดงนะ อ้าวตายแล้วตัวสลายไปอย่างนี้เลยล่ะ หาที่ออกจากเมืองนี้ก่อนออกไงวะทุกคนครับตอนนี้ผมมีแฟนคลับวิ่งตามผมมา <laughs> แล้วผมจะออกจากไอโซโซเซตี้ยังไงวะมันมีประตูให้ออกปะเนี่ย ผมอยากออกไปข้างนอกอะอยากไปคาราคุระทาวอะครับทุกคนเฮ้ยมึงจะวิ่งตามมาทำไมเนี่ย hello ไม่มีอะไรทำเหรอเฮ้ย
3 hours later.
อันนี้ตัวรับ quest หรือเปล่าเนี่ยลองดูดิ ไม่ใช่นี่หว่าเนี่ยมันคนนั่งสมาธิอยู่นะครับ ถ้าผมไปกวนเขาจะเกิดอะไรขึ้นวะ เอ้ยผมตีเขาเรื่อยไม่ลดเลยวะ แล้วโหลดแล้วเกมมันโคตรดีเลย ping เท่าไหร่วะเนี่ยโหเน็ตผม มันอยู่ที่เน็ตผมแล้วแหละ ดูดิ ดาบพลังจิต ผมว่าเราน่าจะยังออกจากที่นี่ไม่ได้มั้งครับจากที่ผมเห็นไอ้ NPC พวกนี้แล้วเนี่ยเราน่าจะต้องเก็บเวลในนี้ก่อนมั้ง ใช่ไหมแบบฆ่ามันเก็บเวลนะถึงจะเปิดประตูออกไปข้างนอกได้ ไอ้ตัวนี้ใช่ไหมนี้เราต้องฆ่าเนี่ย เราต้องรับ quest หรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันมีให้รับ quest หรือเปล่า แต่ที่เรารู้คือเกมมึง lag มาก ผมสู้ NPC ไม่ได้นะครับมันเปิดหน้าเมนูกดตัว N นะครับเฮ้ยดูดิหน้ากากผมไม่มีหน้ากากผมเป็นยมทูต มี skill point 2 element ไม่มีกิลก็ไม่มีอะไรเนี่ยไอ้กิลนี้มีกิลด้วยเหรอ อ๋อไอ้พวกนี้มันเป็น skill ที่เราสามารถเอาได้ตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยว่าเนี่ยไม่ใช้ SP point นะครับ ดูดิแล้วมันใช้ยังไงวะไหนตัว Z ผมเอามาแล้วอ๋อนี่ไง เปิดประตูแม่งเอาจากในเมนูได้โอ้แล้วเมื่อกี้ผมเผลอกด2รอบกูเสกแล้วกูก็ผิดลบประตูหายไปเลย เอาใหม่ดิ ไปโลกมนุษย์เอ้าโอ้ประตูมึงจะเร็วไปไหนวะเฮ้ยเปิดแล้วต้องเข้าไปเลยเหรอ นี่ไงได้ทักที เหมือนเกมมันบั๊กอะผมเสกประตูแล้วประตูมันจมไปใต้ดินนะทุกคนแม่งโคตรเพียไอเกมหานี่ แต่ก็เราก็ออกมาได้แล้วนะผมขอสำรวจโลกภายนอกหน่อยดิมันมีอะไรเนี่ย มันน่าจะมี Hollow ให้เราฆ่านะครับแล้วผมสัมผัสได้ว่า Hollow เนี่ย มันต้องง่ายกว่าไอยมทูตในนั้นแน่ๆครับเชื่อผมดิ อันนี้อะไรเนี่ย Can you give me a job อะไรคิววันเมนอสเกนเดโอ้ฆ่าเมนอสแล้วกู rank 2ไอ้ quest นี่มันน่าจะแบบลับๆไปก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไปไล่ฆ่า Hollow ดีกว่านะไอ้เมนอสเนี่ยรอมันเกิด ให้ผมเดาเกมนี้ไม่น่ามี quest ฆ่า Hollow นะครับเพราะว่าเหมือนบอสแต่ขนาดบอสยังไม่มีเลยนะ นั่นอะไรนะ raid อ๋อ raid in progress นะครับยังสร้างไม่เสร็จ เขากำลังพัฒนาระบบ raid อยู่แน่เลยครับบอส raid อะ จะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะ แต่กูหา Hollow ไม่เจอเลยวะอันนี้ตัวอะไรนะอย่าบอกนะมีให้รับ quest Hollow อะ อ้าวคุยไม่ได้ เออ อ๋อน่าจะเป็นบอส raid นะครับซึ่งมันยังไม่เสร็จเลยยังรับไม่ได้มั้งผมใช้ก้าวพริบตาไม่ได้มันให้อารมณ์เหมือนพวกยมทูตตัวประกอบ rank หนึ่งอะทุกคนแม่งเอ้ยแม่งให้อารมณ์แบบถ้าเกิดเจอ Hollow ก็ ก็เข้าไปตายดีกว่าสู้ไม่ได้อะไรประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้เนี่ย นี่ตัวอะไรวะ กดคุยไม่ได้มันเป็นเพราะผมมี quest เมนนอสหรือเปล่าวะเนี่ยลบทิ้งแม่งเลยนะลบ quest เมนนอสทิ้งแล้วกูก็ยังคุยไม่ได้แล้วกูลบไปทำไมวะเนี่ยงั้นโหล เออทุกคนเป็นยมทูตแม่งเพลียว่ะผมเล่นใหม่เป็น Hollow ดีกว่ามา Hollow น่าจะดีกว่าแหละผมว่าอู้ <laughs> โอ้ย Hollow เอ้ย แม่งเท่ว่ะดูดิกดตัว N ได้ไหมเนี่ยเอ้ย Hollow กดตัว N ได้เหมือนกันนะครับ ไม่มี skill ด้วยมีแต่กากันต้า กากันต้าต้อง rank 8โอ้ผมต้อง rank 8เพื่อไปเมืองคาราคุระเลยนะเนี่ย ลองตบเนี่ยแม่ง ไม่เป็นแม่งแล้วครับยมโทษเนี่ย Hollow โก้กว่าเยอะ เป็นไงคำคมใหม่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะครับแล้วเสียงผมมันยังเหมือนคนง่วงนอนอยู่ไหมเนี่ย ไม่ครับเสียงผมมันไม่มีทางเหมือนคนง่วงนอนแน่นอนนะครับพวกคุณเข้าใจผิดไปเองนะลองดูดิ combat game เซิร์ฟแม่ง500 ping นี่โคตร lag เอ้ย อ้ว โอ้โอ้ โอ้ Hollow NPC บล็อกได้ด้วย guard break แม่งเลยทำไมอะทำไมอะฮะฮะ อะอะโอ้ยกูโดนอยู่ฝ่ายเดียวเลยนี่หว่าเฮ้ยเอ้ยผมชนะอะ ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า มึงคิดว่าโก้นะเหรอฮะเลือดครึ่งหลอดก็ต่อให้เลยเนี่ย ต่อให้เลือดครึ่งหลอดเลย แล้วผมยังชนะอีกนะผมแม่งโคตรโหดอะ ดูดิ โอ้โห12 hit combo อุ้ยไม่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 14แล้วตายมึงตายดิเฮ้ยมึงจะถึงไปไหนวะ เอ้ย T-pose แล้วนี่อะไรเนี่ย
Yum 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 yum.
มันขบวนการ Ranger หรือเปล่าวะมันครบทุกสีเลยเฮ้ย
Wow!
ก็เป็นไงกันบ้างทุกคนนั่นก็เป็นทั้งหมดของเกมนี้ตอนนี้นะครับ มันไม่ใช่ตอนนี้หรอกผมหมายถึงตอนนี้ผมกากไง มีโอกาสนะผมก็จะแบบเข้ามาฝึกให้มันโหดกว่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ผมก็มาเล่นแนะนำให้ทุกคนดูเฉยๆนะว่าเกมนี้มันเป็นยังไง ก็ถ้าเกิดใครรู้สึกยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะสำหรับเกมนี้เนี่ย แล้วก็ลองบอกกันเอาไว้ได้นะว่าเสียงผมมันยังเหมือนคนง่วงนอนอยู่หรือเปล่านะครับก็ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมเอ้ย อาจุกัสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนผมไม่น่าจะรอดแล้วนะครับ อาจุกัสแม่งแดกกูแน่